สวัสดีเที่ยงวันอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งที่แมวเหมียวหยุดจ้ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางเนาะค่ะ ตอนนี้แมวเหมียวเดินทางไปรับหลานชายที่มาจากเนเธอร์แลนด์จ้ะพี่น้องค่ะ นางปิดเทอมนะจ๊ะ นางก็เลยสิมาเล่นนำค่ะ แมวเหมียวก็เลยบอกว่า เออ ถ้าไอ้ป๊าป๊าเพิ่นบ่สะดวกมาส่งก็ให้มารถไฟเนาะจ้ะพี่น้อง นางก็เลยลองมารถไฟครั้งแรกจากเนเธอร์แลนด์มาเบลเยียมจ้ะพี่น้องค่ะ เสียค่ารถไฟอยู่ที่ 57 ยูโรค่ะทุกคนค่ะ นี่ไปรับที่สเตชันนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็พามากลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เป็นครั้งแรกเปิดประสบการณ์ของเด็กชายที่เดินทางด้วยรถไฟนะคะพี่น้อง มาอีกประเทศหนึ่งเนาะ มื้อนี้ต้อนรับหลานก็คือเฮ็ดอุ๊ไก่จ้ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารอีสานแซ่บๆ อุใส่พริกแกงค่ะทุกคนค่ะ เฮ็ดนัวๆ ข้นๆ ต้อนรับหลานชาย จักสิเฮ็ดหยังนะคะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดไข่เจียวใส่มะเขือเทศและหัวหอมใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง เป็นเมนูที่แมวเหมียวมักแล้วก็หลานชายมักเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่เจียวล้วนๆ จ้ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวก็ทำการทอดไข่เจียวก่อนเด้อทุกคน อันนี้อลิซาบอกว่ากินเผ็ดไม่ได้ ไม่ชอบไข่เจียว เพิ่นว่ามื้อนี้บ่อยากกินไข่เจียวเนาะ นางก็เลยอยากกินไก่ แม่ก็เลยอบขาไก่ให้ขาหนึ่งจ้ะทุกคนค่ะ บ้านแมวเหมียวเฮ็ดกับข้าวแค่พอกินจ้ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดกินแล้วเหลือนิดๆ หน่อยๆ จ้ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดหลายกะบ่มีผู้ใดกินอีกคาบหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ ถ้าเหลือแล้วเด็กน้อยมันบ่ค่อยอยากกินต่อจ้ะพี่น้อง ก็เป็นแมวเหมียวนี่แหละต้องมาเก็บตกค่ะทุกคนค่ะ ก็เฮ็ดแต่พอกินเหลือนิดเหลือหน่อยจ้ะทุกคน ไข่เจียวก็หอมๆ จ้ะทุกคน โอ้ย หอมอบอวล คั่วเคี่ยไปเคี่ยมา เคี่ยไปเคี่ยมา เกือบแม่นไหม้ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เฮ็ดไปเว้านำหลานไปเกือบแม่นไหม้ หันมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องค่ะ เกือบแม่นเกรียมแล้ว <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ กำลังกรอบดีจ้ะทุกคนค่ะ กินแบบนี้กับข้าวสวยร้อนๆ โอ้ย เข้ากันเลยจ้ะพี่น้องค่ะ หลานชายนี่มาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์พักหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ติดตามครอบครัวมาเนาะ มาแล้วมาเรียนอยู่เบลเยียม เอ้ย มาเรียนอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะทุกคนค่ะ ถือว่าเป็นเด็กไทยที่เก่ง สามารถอยู่ได้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็นางก็ไปหารับจ็อบทำงานเสริมนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าหลานชายลาวเก่งคนหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาตอนโตแล้วภาษาไม่ได้ก็ถือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ดีค่ะทุกคน ไข่เจียวแมวเหมียวก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นตากินบ่คะ กรอบๆ หอมๆ ไหม้นิดๆ จ้ะทุกคน <laughs> เฮ็ดไปคุยไปก็ได้แบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวสวยก็สุกพร้อมรับประทานจ้ะพี่น้องค่ะ